สวัสดีค่ะพี่น้อง แจ่วบอง สมอค่ะ สมอ หมากส้มมอ หมากส้มมอค่ะ กินหมากส้มมอนำกันเลย กินผู้เดียวหรอกค่ะ ขออนุญาตกัดเอาเลยค่ะพี่น้อง กินผู้เดียวค่ะ กินผู้เดียว แก้แดดได้ดีขนาดเด้อพี่น้อง กลืนลงไปแล้วน้ำลายหวาน ชุ่มคอ สมอ ลูกสมอ หรือหมากส้มมอ ฟังเสียงเด้อ ฟังเสียง ฟังเสียงเด้อ ฟังเสียงกับแจ่วบอง พี่น้องเด้อ กินแล้วหยุดไม่ได้ ถ้าอยากระบายต้องกินเยอะๆ ถ้าอยากระบายต้องกินเยอะๆ กินเยอะๆ กินเยอะๆ ลองขา แซ่บอย่าบอกใคร แป๊บๆ หมดไปสามลูกแล้วทุกคน กรอบกรอบ หน่อยๆ แต่กรอบ อร่อยอย่าบอกใคร เคยกินบ่ สมอ สมอ แซ่บค่ะ ขอบคุณค่ะ